สวัสดีครับ ผมภูริต พลาศัยนะครับผู้จัดการแผนกอบรม และวางแผนพัฒนากลยุทธ์ด้านการขายบริษัทโตโยต้าชุมพรครับ
ครับ คิดยังไงและภาคภูมิใจยังไงกับปีครั้งนี้ที่ได้มีส่วนร่วมครับ
ครับก็อย่างแรกเลยนะครับรู้สึกดีใจตั้งแต่ทราบว่าทางโตโยต้าเองได้ร่วมจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับโดยในส่วนของบริษัทโตโยต้าชุมพรนะครับได้รับโอกาสในการคัดเลือกนะครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ในการต้อนรับ ในการร่วมเป็นกิจกรรมร่วมกับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับกับนักกีฬาซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ผมต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมระดับโลกนะครับเพราะว่าการที่คนไทยนะครับที่อยู่ในประเทศเนี่ยนะครับได้มีโอกาสช่วยกันวิ่งถือธงไตรรงค์นะครับซึ่งเป็นธงที่คนไทยมีความภาคภูมิใจเนี่ยครับในการร่วมกันผลัดต่อนะครับด้วยระยะทางวิ่งรวมกว่า 4,600 กิโลเมตรนะครับซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้มันเป็นการเหมือนกับเป็นการที่เราได้มีโอกาสไปร้อยรวมดวงใจของความสามัคคีของคนไทยที่ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
ท้ายครับ ในตัวแทนร้านโตโยต้าครับอยากให้ฝากกำลังใจถึงนักกีฬาที่ไปแข่งขันในครั้งนี้หน่อยครับ
ครับผมอย่างแรกเลยนะครับก็คงต้องมอบกำลังใจให้กับทีมนักกีฬาที่ร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้ทีมผู้ที่มีความเกี่ยวข้องกับกิจกรรมครั้งนี้ทั้งหมดนะครับส่วนที่2ก็คือนักกีฬาซึ่งจะเป็นตัวแทนนะครับในการเข้าไปแข่งขันโอลิมปิกนะครับซึ่งก็จะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมที่ประเทศญี่ปุ่นผมหวังว่านะครับความตั้งใจนะครับของคนไทยที่ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างกำลังใจสำคัญให้นักกีฬาซึ่งเป็นตัวแทนไปแข่งขันในโอลิมปิกได้ประสบความสำเร็จได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักในสิ่งที่ตัวเองต้องการโดยเฉพาะการได้เป็นตัวแทนของประเทศชาติในการนำความสำเร็จกลับสู่ประเทศชาติไทยครับ